ผลงานของโกวเล้ง นิยายชุด อาวุธทั้งเจ็ด ห่วงแสนรัก บทที่1เมล็ดพันธุ์แห่งความแค้น วิกาล ดึกมากแล้ว ห่วงคู่สะท้อนประกายสีเงินใต้แสงโคม หัวหน้าหมู่ตึกฟ้าหอม กัวเทงเฮียง ลูบคลำรอยสลักบนห่วง มุมปากอดปรากฏรอยยิ้มไม่ได้ มันเป็นชายชราสูงอายุแต่นิ้วมือยังปราดเปรียวมีพลังเช่นเดียวกับตอนหนุ่มแน่น ไม่ว่ามันต้องการสิ่งใดมันยังสามารถได้มา มันคิดจะครอบครองห่วงคู่นี้มานานหลายปี ตอนนี้ห่วงคู่อยู่ในมือมันแล้ว ค่าตอบแทนที่มันจ่ายไปแม้ออกจะใหญ่หลวงไปบ้าง แต่ผลที่ได้รับก็เพียงพอกับการชดเชยสิ่งที่เสียไป เนื่องเพราะห่วงเงินคู่นี้ ความจริงเป็นอาวุธประจำตัวของเสงเทียนป้า เสงเทียนป้าก่อตั้งสำนักห่วงคู่ครองความยิ่งใหญ่ในชายแดนตะวันตกมาเกือบ30 ปี ตอนนี้สำนักห่วงคู่ที่ฝังรากฐานลึกล้ำยิ่งใหญ่จนแทบไม่มีใครสั่นคลอนได้กลับถูกมันโค่นทำลายภายในช่วงเวลาสั้นๆเพียง3 เดือน ค่าตอบแทนที่จ่ายออกไปไม่ว่าใหญ่หลวงปานใด ก็คู่ควรทั้งนั้น เจ้าสำนักห่วงคู่เสงเทียนป้า มีนิสัยประจำตัวประการหนึ่ง หลังจากที่มันฆ่าคนคนหนึ่งมันจะสลักรอยมีดบนห่วง1 รอย นิสัยประจำตัวเช่นนี้พลอยกลับกลายเป็นแบบฉบับของศิษย์สำนักห่วงคู่ทั้งหมด บนห่วงเงินมีรอยมีดเพียง13 รอย เจ้าสำนักห่วงคู่ไม่ใช่ผู้เหี้ยมหาญที่ชมชอบการฆ่าฟันเป็นชีวิตจิตใจ มันไม่ชอบฆ่าคน คนที่มันฆ่าต้องเป็นบุคคลที่คู่ควรให้ฆ่า รอยมีดทั้ง13 รอยถึงจะไม่ลึกนักแต่ได้กลบฝังนักสู้ที่กระเดื่องเลื่องลือนาม13 คน พวกมันยามมีชีวิตอยู่มีชื่อเสียงกระเดื่องเลื่องลือ ขณะถูกฆ่าตายก็ตกเป็นข่าวระบือลือลั่น แต่ทว่าสิ่งที่ทิ้งเอาไว้หลังจากเสียชีวิตเป็นเพียงรอยมีดจางๆสายหนึ่ง แต่ตอนนี้คนที่สลักรอย13 รอยคนที่ฆ่าพวกมันทั้ง13 คน ก็ตายใต้เงื้อมือคนอื่น เจ้าสำนักห่วงคู่อันเลื่องระบือกลับตายใต้เงื้อมือของหัวหน้าตึกฟ้าหอมกัวเท้งเฮียง ที่เจ้าสำนักห่วงคู่ทิ้งไว้คืออะไร ไม่มีอะไร กระทั่งรอยมีดสักรอยก็ไม่มี มุมปากหัวหน้าตึกฟ้าหอมแย้มยิ้มแต่ดวงตาอดทอแววอ้างว้างมิได้ มันรู้ว่าตัวเองก็จะเป็นเช่นเดียวกับเจ้าสำนักห่วงคู่ จะช้าจะเร็วต้องมีสักวันที่ต้องตายใต้เงื้อมือคนอื่น ผู้ที่จะฆ่ามันเป็นใคร บนโต๊ะจัดวางกระดาษเหลืองม้วนหนึ่ง หัวหน้าตึกฟ้าหอมคลี่กระดาษออกใช้ห่วงเงินทับมุมกระดาษเอาไว้ กระดาษเหลืองเก่าคร่ำคร่าบนกระดาษเขียนชื่อคน7 คน เสงเต้ง หลานห่างๆของเจ้าสำนักห่วงคู่เสงเทียนป้าทรงพลังมหาศาลมาแต่กำเนิดห่วงคู่ที่ใช้มีน้ำหนักเพิ่มขึ้นเท่าตัว ลี้โชยซัว นิสัยสุขุมเยือกเย็นเปี่ยมไหวพริบมากอุบาย โอ้ไต้กัง นักสู้ที่เข้มแข็งเด็ดเดี่ยวเหี้ยมหาญดุร้าย เฮงหยวย ศิษย์ที่ถูกขับออกจากสำนักเส้าหลินกลับคืนสู่เพศฆราวาสก็ได้เข้าสังกัดห่วงคู่ เอี้ยลิงมหาโจรแถบมณฑลกำซก แนววิชาฝีมือสลับซับซ้อน เสงยู่ลังธิดาโทนของเสงเทียนป้าจัดเจนการใช้อาวุธลับ เซียวเซี่ยวเอง บุตรหลานตระกูลใหญ่ที่ถือวินัย เนื่องเพราะดื่มสุราอาละวาดล่วงเกินศิษย์พี่หญิงเสงยู่ลังถูกอัปหิออกจากสำนักห่วงคู่ตั้งแต่2 ปีก่อนร่องรอยไม่ทราบแน่ชัด รายชื่อ7คนนี้ความจริงเป็นศิษย์ทั้ง7ของสำนักห่วงคู่ นับเป็น7คนที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดในดินแดนภาคตะวันตกเฉียงเหนือรองลงมาจากเจ้าสำนักห่วงคู่เสงเทียนป้า แต่ตอนนี้หัวหน้าตึกฟ้าหอมกลับทำเครื่องหมายกากบาทอยู่หน้าชื่อพวกมัน นี่หมายความว่าคนเหล่านี้ถ้าไม่ใช่ตายใต้คมดาบอย่างสยดสยองก็ได้รับบาดเจ็บหลบหนีแม้ว่าหนีเอาชีวิตรอดได้ก็กลายเป็นคนพิการคนหนึ่ง แม้ว่าภายหน้ามีคนสามารถโค่นหัวหน้าตึกฟ้าหอมก็จะไม่ใช่7คนนี้เป็นอันขาด หน้าชื่อของเซียวเซี่ยวเองไม่ได้ทำเครื่องหมายอะไร แม้มีชีวิตรอดจากเคราะห์กรรมครั้งนี้แต่หัวหน้าตึกฟ้าหอมก็ยังไม่เห็นคนเสเพลที่ประพฤติตัวเหลวแหลกงมงายในราคะลุ่มหลงในสุราผู้นี้อยู่ในสายตา อย่าว่าแต่เซียวเซี่ยวเองถูกเจ้าสำนักห่วงคู่ขับออกจากสำนักไม่อาจนับเป็นศิษย์สำนักห่วงคู่อีกแล้ว มุมปากหัวหน้าตึกฟ้าหอมอดปรากฏรอยยิ้มอย่างภาคภูมิอีกครั้งไม่ได้ สำนักห่วงคู่ที่ครองความยิ่งใหญ่มานานปีตอนนี้นับว่าสลายเป็นอากาศธาตุไปแล้ว พวกมันทิ้งอันใดเอาไว้ เพียงแต่ทิ้งห่วงเงินคู่นี้เป็นที่ระลึกถึงชัยชนะของหัวหน้าตึกฟ้าหอมเท่านั้น วิการคล้อยดึกกว่าเดิม ลมโชยพัดหน้าต่างแพรเขียว นอกห้องบังเกิดเสียงฝีเท้าแผ่วเบา หัวหน้าตึกฟ้าหอมไม่ต้องเหลียวมองก็รู้ว่าคนที่มาเป็นใคร นี่เป็นห้องหนังสือของมัน และเป็นห้องลับเฉพาะของมัน นอกจากนวลนางหยกเง็กเนี้ย ก็ไม่มีใครกลายมา และไม่มีผู้ใดกล้าย่างกรายเข้ามา เง็กเนี้ยแซ่กวยเป็นนางคณิกาชั้นสูงที่มันทุ่มเทเงินทองซื้อมาตอนนี้กลับกลายเป็นนางบำเรอคนโปรดของมัน สำหรับสตรีและม้าหัวหน้าตึกฟ้าหอมมีความสามารถในการแยกแยะตลอดมาสตรีที่มันเลือกต้องเป็นโฉมสครานอันล้ำเลิศ กวยเง็กเนี้ยไม่เพียงงดงามมีหนำซ้ำหยาดเยิ้มนุ่มนวลโอนอ่อนเอาใจรู้ใจคนเป็นอย่างดี หัวหน้าตึกฟ้าหอมคิดอะไรมักไม่จำเป็นต้องบอกออกมา นางก็จัดการให้กับมันก่อน ตอนนี้ดึกมากแล้ว หัวหน้าตึกฟ้าหอมรู้สึกหิวเล็กน้อย กวยเง็กเนี้ยยกอาหารโปรดของมัน4อย่าง และสุราเพกล้อชุนป้านหนึ่งเข้ามา หัวหน้าตึกฟ้าหอมจงใจขมวดคิ้ว ท่านทำไมยังไม่นอน กวยเง็กเนี้ยยิ้มแย้มอ่อนหวานกล่าวขึ้น
เนื่องเพราะข้าพเจ้ารู้ว่าคืนนี้ท่านต้องนอนไม่หลับ ดังนั้นเตรียมอาหารว่างให้กับท่านไง
แล้วท่านรู้ได้ไง
ทุกครั้งหลังจากที่ท่านเดิมพันครั้งใหญ่ ไม่ว่าท่านแพ้หรือชนะ ล้วนนอนไม่หลับทั้งนั้น อย่าว่าแต่วันนี้
วันนี้หัวหน้าตึกฟ้าหอมไม่เพียงพิชิตชื่อเสียงเกียรติภูมิอันยั่งยืนยาว ทั้งยังชนะสมบัติพัสถานที่ไม่สามารถประเมินได้ของดินแดนภาคตะวันตกเฉียงเหนือมาโดยหมดสิ้น การเดิมพันครั้งนี้ยิ่งใหญ่กว่าการเดิมพันทุกครั้งในชีวิตจริงๆ หัวหน้าตึกฟ้าหอมมองดูนาง ดวงตาอดทอแววพึงพอใจไม่ได้ ทอดถอนใจพลางโอบเอวของนาง รั้งร่างของนางเข้ามาในอ้อมอกกล่าวขึ้น ดีนะที่วันนี้เราชนะ ไม่อย่างนั้นเกรงว่ากระทั่งตัวท่านก็ต้องถูกขายไป กวยเง็กเนี้ยกลับกล่าวอย่างยิ้มแย้ม
ข้าพเจ้าไม่กังวลเลยแม้แต่น้อย ข้าพเจ้าคำนวณแต่แรกว่าท่านน่ะต้องชนะ
อ๋อ อย่างนั้นเหรอ กวยเง็กเนี้ยลูบคลำผมเผ้างอกขาวของมันอย่างแผ่วเบา กล่าวเสียงนุ่มนวล
ตั้งแต่ครั้งแรกที่ข้าพเจ้าได้เจอท่าน ก็ดูออกว่าท่านจะไม่ทำเรื่องที่ปราศจากความมั่นใจเด็ดขาด ดังนั้นไม่ว่าท่านต้องการข้าพเจ้าหรือไม่ ข้าพเจ้าก็ขอติดตามท่านแน่นอน
หัวหน้าตึกฟ้าหอมอดเปล่งเสียงหัวเราะสนั่นหวั่นไหวไม่ได้ ทำศึกประสบชัย มีชื่อเลื่องลือ โฉมงามแนบอก อกอุ่นหอมราวกับหยก ชีวิตคนเช่นนี้ยังปรารถนาอันใดอีก ตอนนี้หัวหน้าตึกฟ้าหอมหัวเราะจริงๆ ไม่ว่ามันหัวเราะดังปานใด ก็ไม่มีคนรู้สึกระคายหูแน่นอน กวยเง็กเนี้ยวางถาดอาหารลง มองดูห่วงเงินบนโต๊ะถามขึ้น
หรือว่านี่คือห่วงแสนรักของเสงเทียนป้า
หัวหน้าตึกฟ้าหอมผงกศีรษะ กวยเง็กเนี้ยถามขึ้น
เสงเทียนป้าเป็นคนบูชารักอย่างนั้นหรือ
หัวหน้าตึกฟ้าหอมกล่าวอย่างเชื่อมั่น ไม่ใช่เด็ดขาด
แล้วถ้าอย่างนั้นห่วงของมันทำไมเรียกว่าห่วงแสนรัก
หัวหน้าตึกฟ้าหอมกล่าว เนื่องเพราะห่วงคู่นี้ ไม่ว่าคล้องอะไรเอาไว้ก็จะคล้องรัดอย่างแนบแน่น ไม่ปล่อยให้หลุดมือเด็ดขาดเช่นเดียวกับสาวน้อยที่มากรักที่บูชารักนางหนึ่ง กวยเง็กเนี้ยหัวเราะแล้ว แย้มยิ้มอย่างอ่อนหวาน
เช่นเดียวกับข้าพเจ้า ตอนนี้ข้าพเจ้าคล้องรัดท่านเอาไว้ รัดแน่นเลย ท่านอย่าหมายหนีรอด
ฮ่าฮ่าฮ่าความจริงเราก็ไม่คิดหนีนะ
ห่วงแสนรัก ห่วงที่แสนรัก อยู่ในเงื้อมือของคนที่ไร้รัก ชื่อนี้ตั้งได้ดีมากเลย
<laughs> น่าเสียดาย ต่อให้ตั้งชื่อได้ดีกว่านี้ก็ไม่มีประโยชน์
เนื่องเพราะมันตายแล้วงั้นเหรอ
ไม่เพียงเสงเทียนป้าตายแล้วสำนักห่วงคู่ที่มันก่อตั้งก็ล่มสลายไป มันเพ่งมองห่วงเงินบนโต๊ะกล่าวช้าๆ เสงเทียนป้าออกท่องเที่ยวเมื่ออายุ16อาละวาดในยุทธภพ40ปีผ่านการต่อสู้หลายร้อยครั้งก่อตั้งสำนักห่วงคู่ด้วยลำพังตัวคนเดียวนับว่าครองความยิ่งใหญ่มายุคหนึ่ง ตอนนี้ที่ทิ้งเอาไว้ เป็นแค่ห่วงเงินคู่นี้เท่านั้น ดวงตาที่หยาดเยิ้มของกวยเง็กเนียกลับทอแววครุ่นคิด ผ่านไปเนิ่นนานจึงกล่าวขึ้นเบาๆ
บางทีที่มันทิ้งไว้ อาจไม่ได้มีเพียงแค่นี้
แล้วมันยังทิ้งอะไรเอาไว้อีก
ความแค้น
หัวหน้าตึกฟ้าหอมขมวดคิ้วสีหน้าคล้ายเปลี่ยนแปลง มันย่อมรู้ว่าความแค้นเป็นเรื่องน่ากลัวแค่ไหนกวยเง็กเนียกล่าวขึ้น
ความแค้นก็เหมือนเมล็ดหญ้าคา ขอเพียงท่านหว่านไว้สักเล็กน้อยหว่านเข้าไปในจิตใจผู้คนต้องมีสักวันที่มันเจริญงอกงาม
หัวหน้าตึกฟ้าหอมรินสุราให้ตัวเองหนึ่งจอก ดื่มรวดเดียวหมด พลันแค่นหัวร่อ ฮะ ต่อให้ยังมีเมล็ดพันธุ์แห่งความแค้นทิ้งเอาไว้ ก็ไม่มีใครล้างแค้น
ไม่มีสักคนเดียวเลยเหรอ
ไม่มีกวยเง็กเนียคลี่ม้วนกระดาษยับย่นใบนั้นถามขึ้น
แล้วคนเหล่านี้ล่ะ
เสงเต้งหลีโชยซัวโอไต้กังธิดาของเสงเทียนป้าเสงยู่ลังล้วนตายตายหาอาวุธ เฮงหยวยกับเอี้ยลิงก็กลายเป็นคนพิการขาขาดแขนขาด
คนพิการก็สามารถล้างแค้นได้นะ
ดังนั้นเราจะไม่ปล่อยปละละเว้นพวกมัน
ท่านส่งคนออกตามหาเฮงหยวยกับเยี่ยลิงแล้วเหรอ
เรารับประกันพวกมันหนีไม่รอดหรอก
ยังมีนะยังมีเซียวเซี่ยวเอง
หัวหน้าตึกฟ้าหอมยิ้มเล็กน้อย เฮ้อเจ้าคนนี้นับเป็นคนไม่ได้หรอก
เพราะอะไร
ตระกูลเซียวความจริงเป็นตระกูลใหญ่ในแถบมณฑลกำชกร่ำรวยมหาศาลทรัพย์สินนับหมื่นนับแสน แต่ไม่ถึง3 ปีก็ถูกมันล้างผลาญวอดวายหมดสิ้นเลยกวยเง็กเนียนิ่งรับฟังมีหนำซ้ำรอให้มันกล่าวเพิ่มเติม หัวหน้าตึกฟ้าหอมกล่าวต่อ มันความจริงเป็นศิษย์คนสุดท้ายของเสงเทียนป้าเสงเทียนป้าฝากความหวังที่ตัวมันไว้อย่างสูงเลยแต่มันกลับขโมยอัญมณีของเสงฮูหยิน อาจารย์หญิงของมันเองออกมาขายทิ้งเอาไปร่ำสุราเที่ยวผู้หญิง
ดูท่าคนคนนี้มีความสามารถไม่น้อยเลย
ฮ่าฮ่านี่ก็นับเป็นความสามารถได้เหรอ
ก็ต้องเป็นความสามารถสิ คนที่สามารถเผาผลาญทรัพย์สินนับหมื่นนับแสนจนวอดวายให้หมดสิ้นในช่วงเวลาสั้นๆแค่ 2-3 ปีในโลกนี้จะมีสักกี่คน
บุคคลชนิดนี้มีไม่มากจริงๆ กวยเง็กเนี้ยกล่าวต่อ
คนที่กล้าขโมยอัญมณีของเสงเทียนป้าออกมา เอาไปร่ำสุราเที่ยวผู้หญิงจะมีสักกี่คนล่ะ
คนชนิดนี้ยิ่งมีน้อยกว่าน้อย กวยเง็กเนี้ยกล่าวขึ้น
ดังนั้นการกระทำของมันไม่เพียงคนอื่นทำไม่ได้ และไม่มีใครกล้าทำด้วย
หัวหน้าตึกฟ้าหอมได้แต่ยอมรับ กวยเง็กเนี้ยกล่าวต่อ
กระทั่งเรื่องเหล่านี้มันยังทำได้ ในโลกจะมีเรื่องใดที่มันทำไม่ได้ล่ะ
หัวหน้าตึกฟ้าหอมไม่ได้ดื่มสุราต่อแล้ว ขอเพียงมีเรื่องที่คู่ควรให้มันใคร่ครวญมันจะไม่แตะต้องสุราเด็ดขาด ไม่เช่นนั้นบนห่วงเงินคู่นี้เกรงว่าเพิ่มรอยมีดอีกสายหนึ่งเป็น14รอย ตัวมันอาจถูกฝังอยู่ในดงโขดหินหลังสำนักห่วงคู่แล้ว หัวหน้าตึกฟ้าหอมกล่าวอย่างครุ่นคิด ท่านว่าเราควรระวังป้องกันมันใช่ไหม
ข้าพเจ้าเห็นว่าในโลกมีคนสองชนิดที่ต้องระวังป้องกัน
แล้วคนสองชนิดใดกัน
ชนิดที่หนึ่งเป็นคนที่โชคดีเป็นพิเศษ อีกชนิดหนึ่งเป็นคนที่ขวัญกล้าแข็งเป็นพิเศษ
หัวหน้าตึกฟ้าหอมจดจำคำพูดเอาไว้ ขอเพียงเป็นคำพูดที่มีเหตุผล มันจะไม่ลืมเด็ดขาด กวยเง็กเนี้ยกล่าวขึ้น
หลังจากที่มันถูกขับออกจากสำนักห่วงคู่ ก็สาบสูญไร้ร่องรอยใช่ไหม
2 ปีมานี้ไม่มีคนล่วงรู้ร่องรอยของมันจริงๆเนื่องเพราะไม่มีใครคิดเสาะหามัน
ถ้าคิดเสาะหาจะหาเจอหรือเปล่าล่ะ
หัวหน้าตึกฟ้าหอมยิ้มกล่าวขึ้น ถ้าเราคิดจะหาจริงๆในโลกจะไม่มีคนที่เราหาไม่พบ กัวซิง กัวซิงเป็นบ่าวรับใช้ประจำตัวมัน นอกประตูบังเกิดเสียงขานรับในทันที บ่าวอยู่นี่นายท่าน ไปตามตัวเฮงทงมา เฮงทงยืนห้อยมืออยู่เบื้องหน้าหัวหน้าตึกฟ้าหอม คล้ายเตรียมคุกเข่าลงจูบเท้าหัวหน้าตึกฟ้าหอมทุกขณะจิต ไม่เคยมีคนเคลือบแคลงสงสัยต่อความจงรักภักดีและความคล้อยตามที่มันมีต่อหัวหน้าตึกฟ้าหอม และไม่มีใครล่วงรู้ความน่าสะพรึงกลัวของมันโดยถ่องแท้ เฮงทงเป็นคนเงียบขรึมน้อยครั้งจะเอ่ยปากน้อยครั้งจะยิ้มใบหน้ามักปรากฏวี่แววเวิงว้างว่างเปล่าเย็นชากระด้างมือทั้งคู่มักซ่อนอยู่ในแขนเสื้อ ขณะที่มันชักมือออกมามักมีจุดประสงค์เพียงสองเรื่อง กินข้าวและฆ่าคนในชีวิตของเฮงทงการฆ่าคนแทบจะเปลี่ยนเป็นเรื่องที่มีความสำคัญเทียบเท่ากับการกินข้าว ตอนนี้แม้เป็นดึกสงัดแต่ขอเพียงหัวหน้าตึกฟ้าหอมออกคำสั่งเฮงทงจะปรากฏขึ้นที่เบื้องหน้าหัวหน้าตึกฟ้าหอม มีหนำซ้ำรักษาความแจ่มใสไว้ตลอดเวลา หัวหน้าตึกฟ้าหอมมองดูมัน ดวงตาปรากฏแววพอใจ เช่นเดียวกับขณะที่มันมองดูก๊วยเง็กเนีย ถ้าแม้นมันต้องเลือกใครคนหนึ่งในคนทั้งสองนี้ คนที่มันเลือกต้องไม่ใช่ก๊วยเง็กเนียเด็ดขาด หัวหน้าตึกฟ้าหอมกล่าวขึ้น เจ้าเคยเห็นเซียวเซี่ยวเองหรือเปล่า เฮงทงผงกศีรษะ ศิษย์ทั้งเจ็ดของสำนักห่วงคู่ มันเคยเห็นมาหมดแล้ว หัวหน้าตึกฟ้าหอมเตรียมปลิดชีวิตคนทั้งเจ็ดนี้ตั้งแต่หลายปีก่อนแล้ว หัวหน้าตึกฟ้าหอมกล่าวขึ้น เจ้าเห็นว่ามันเป็นคนยังไง
มันใช้ไม่ได้
คำว่าใช้ไม่ได้ เมื่อเปล่งออกจากปากเฮงทงไม่อาจนับเป็นคำวิจารณ์ที่เลวที่สุด หลานห่างๆของเจ้าสำนักห่วงคู่เสงเต้ง มีพลังมหาศาลแต่กำเนิด เหี้ยมหาญไร้ผู้ต้าน รอยมีดบนห่วงคู่ของมันมีมากถึง133เส้น นี่แสดงว่าคนที่ตายใต้เงื้อมือของมันมีจำนวนถึง133คน ในจำนวนนี้ส่วนใหญ่เป็นยอดฝีมือชาวยุทธ ในศิษย์สำนักห่วงคู่ทั้งเจ็ดเสงเต้งจัดอยู่ในอันดับหนึ่ง แต่คำวิจารณ์ที่เฮงทงมีต่อมันก็มีเพียง3คำ ใช้ไม่ได้ ภายหลังสภาพความจริงพิสูจน์ยืนยัน เสงเต้งลงมือเพียงห้างกระบวนท่าก็ตายใต้เงื้อมือของเฮงทง มุมปากหัวหน้าตึกฟ้าหอมปรากฏรอยยิ้มอีกครั้งออกคำสั่งสั้นๆ ไปหาตัวเซียวเซี่ยวเองเอาตัวมันกลับมา เฮงทงไม่พูดอะไรสักคำเดียวและไม่ถามอะไรอีก หัวหน้าตึกฟ้าหอมเมื่อให้มันนำตัวคนคนนี้กลับมาอย่างนั้นคนคนนี้จะเป็นหรือจะตายก็ไม่เป็นไร เวยเง็กเนียมองดูเฮงทงเดินออกไป อดถอนใจเบาๆไม่ได้กล่าวขึ้น
ไม่รู้เพราะอะไร ทุกครั้งที่ข้าพเจ้าเห็นมัน อดสั่นสยิวไม่ได้ขนลุกเลย เหมือนกับพบเห็นอสรพิษก็ไม่ปาน
ท่านดูผิดแล้ว
ดูผิดแล้วงั้นหรือ
ต่อให้อสรพิษ 3,000 ตัวรวมกันก็ไม่เท่านิ้วเดียวของมัน บนโต๊ะมีกระดาษพู่กันและจานฝนหมึก หัวหน้าตึกฟ้าหอมพลันถือพู่กันทำเครื่องหมายกากบาทอยู่หน้าชื่อของเซียวเซี่ยวเองกวยเง็กเนี้ยอดกล่าวไม่ได้
ตอนนี้เสี่ยวเซี่ยวเองยังไม่ตายซะหน่อย
ไม่ผิด ตอนนี้มันยังไม่ตาย เพียงแต่ขอแค่เฮงทงออกจากห้องไปมันก็เท่ากับเป็นคนตายไปแล้ว จบบทที่1ขอบคุณในการรับชมรับฟังของทุกท่านนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กด Subscribe กดให้ช่องเราด้วยครับ